ดีครับ MK1 ยาวก็มาถามลูกค้าถามมาทุกวันฮะก็เพิ่งมาถึงนะครับก็ไงก็รีบสั่งซื้อครับเช้าหมดนะครับ ได้ <laughs> มาหนึ่งกระบอกก็ราคาบอกไปเลยก็เพียง 4,300 บาทนะฮะก็จะสูงกว่าแบบสั้นเนาะอันนี้ก็แถมให้ลูก1,000 นัดแล้วก็เป้า10 แผ่นแล้วก็แก๊สสีส้มนะครับพร้อมค่าส่งฟรีครับผมโอเคฮะไงก็สนใจเอาไปเล่นนะครับเดี๋ยววัดความแรงให้เนาะตัวนี้ก็ขอแรงอยู่นะทั้งปืนสั้นปืนยาวก็ เป็น <coughs> สเกลเดียวกันอยู่นะเพียงแต่ว่าจะเติมไอ้พวกเกี่ยวกับด้ามปืนในคนนี้กับลำกล้องยาวขึ้นนะฮะ เราก็แต่งให้เป็นแนวปืนยาว ถ้ารุ่นนี้ก็จะใส่ ไม่ได้เลยนะฮะพวก scope ได้นะครับ คือสามารถปรับตรงนี้ได้ ถ้ามันมีอะไรครับผม แล้วก็ฉีดน้ำยา เข้าไปก็ได้ฮะครับโอเคลื่นซิลิโคนเราฉีดได้เยอะนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าเล่น เป็นงานไต้หวันเนาะจะรู้กันอยู่ งานคุณภาพนะครับ ปึ๊บ ครับทดสอบให้ดูเลยครับ โอเค นี่ก็ speed loader เรามีแล้วก็ใช้หยอดแล้วกัน ดีมัน <laughs> หมดครับเดี๋ยวต้องสั่งมาใหม่ นะครับผม ครับ ไป นะครับ หยอดไปเฉียงๆนะฮะ ที่มันไหล ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ นะครับ โอเคก็ใส่ได้เยอะนะครับผมนี่เราก็ใส่แค่ทดสอบนะ โอเคนะครับตรงนี้ก็น่าสะสมอยู่รุ่นก็ใส่เข้าไปไม่มี blowback นะเหมือนกับปืนสั้นฮะนี่ยิงไม่ได้นะฮะต้องกดลงมานะฮะ ความแรงเนี่ย โอเคนะครับก็น่าเล่นน่าสะสมแน่นอนเลย ความแรงก็400กว่า up แน่นอนส่วนใหญ่ เป็นแนวปืน carbine นะเขาเรียก carbine โอเคนะครับผมยิงนะฮะ นี่ 458.8 เขาแรงนะครับแต่แรงแบบนิ่มๆไม่ดังนะฮะ นี่ 488.0 เกือบ500นะฮะ นะครับถึงเป็นยอดนิยมของ แนว MK1 นะ โอเคนะครับ ทดสอบยิงเป้าเลยเนาะ มันเบานะจับถือ นี่โอ้แม่นนะเนี่ย นี่ผมว่ากระจุยแน่นอน นี่เห็นไหมโอ้เย่ครับโอเคนะครับผมสนใจทักที่ร้านบีกัมพยาเรา MK1 ยาวมาแล้วนะครับผมช้าหมดนะครับสินค้าขายดีมากครับรุ่นนี้โอเคนะครับสนใจทักมาเลยครับ จัดส่งทุกวันครับ